ถ้าให้นิยามตัวเองนิยามตัวเองว่าทำหน้าที่อะไร
เป็นผู้สำรวจครับ จะเป็นเส้นทางแบบว่าการสัญจรอย่างเช่นฟุตบาททางเท้าเป็นหลัก ครับผม เพราะว่าชีวิตของคนเราอยู่กับบนฟุตบาททางเท้ากันส่วนใหญ่ รวมถึงมนุษย์ล้อที่ใช้รถเข็นวีลแชร์ด้วยครับผม อุดมการณ์ของพวกผมเนี่ยไม่เคยคิดจะทิ้งใครไว้ข้างหลัง นอกจากเขาทำตัวของเขาเอง เราอยากเห็นทุกคน มีการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น
นับหนึ่งช่วยแนะนำตัวหน่อยสิคะ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเล่นชื่อหนึ่งครับ ชื่อจริงชื่อนายปิยบุตร เทียนคำศรีครับ
ถ้าให้นิยามตัวเองนิยามตัวเองว่าทำหน้าที่อะไร
เป็นผู้สำรวจครับ สำรวจเส้นทางครับผม
สำรวจเส้นทางในที่นี้สำรวจอะไรยังไงบ้างคะ
ก็คือจะเป็นเส้นทางแบบว่าการสัญจรอย่างเช่นฟุตบาททางเท้าเป็นหลัก ครับผม เพราะว่าชีวิตของคนเราอยู่กับบนฟุตบาททางเท้ากันส่วนใหญ่ รวมถึงมนุษย์ล้อที่ใช้รถเข็นวีลแชร์ด้วยครับผม
เพราะฉะนั้นถ้าจะให้นิยามตัวเองก็มองว่าตัวเองคือนักสำรวจเส้นทางทางเท้า
นักสำรวจ ใช่ครับ
ทีนี้
ลาดชันจังเลย อ้าวถึงเส้นทางม้าลายแล้ว
หนึ่งทำไมถึงต้องนั่งรถวีลแชร์
ผมโดนหมอเจาะไขสันหลังตั้งแต่คลอดได้ 9 วันครับ แล้วก็โดนเส้นประสาทไขสันหลัง พอกว่าจะรู้ว่าตัวเองเดินไม่ได้ก็ประมาณ 7 ขวบ
และก็เป็นที่มาที่ไปของการมาเป็นนักสำรวจเส้นทาง
ครับ
จนถึงทุกวันนี้
ครับ
มีเคสไหนที่เราไปมาแล้วแล้วเขามีการเปลี่ยนแปลงและทำให้คนในสังคมพอที่จะมองภาพออกว่าปรับแล้วมันดียังไงคนพิการสามารถใช้ชีวิตได้ยังไง
ก็ล่าสุดนะครับ ก็ต้องเป็นฟุตบาททางเท้าตรงหน้าพระบรมมหาราชวังหรือว่าตรงวัดพระแก้ว
ตรงหน้าวัดพระแก้วตรงพระนครนั่นเลย
ครับผม ครับผมหลักๆเลยคือเมื่อก่อนคนที่ใช้รถเข็นวีลแชร์เราต้องข้ามฝั่งเพื่อว่าไปขึ้นอีกฝั่งหนึ่ง แต่ตอนนี้เราสามารถขึ้นฟุตบาทตั้งแต่ตรงวัดพระแก้วได้เลย เข็นไปยันถึงตรงเขาเรียกว่าตรงท่าช้างหลังวังได้เลย จากที่ผมได้นำเรียนกับทาง ท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานครว่าอยากให้พี่น้องประชาชนรวมถึงคนไทยและชาวต่างชาติเนี่ยสามารถขึ้นไป อยู่บนฟุตบาทได้ เพราะว่าจะมีความปลอดภัยได้สูงเวลาเขามาเที่ยวครับ
โอ
แล้วก็จะเริ่มป้รับปรุงไปเรื่อยๆครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีใจแล้วก็ ภาคภูมิใจตรงที่ได้นำเสนอกับท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานคร และท่านก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของพี่น้องประชาชนว่าทุกคนต้องเข้าถึงให้ได้ แล้วก็มีอีกที่หนึ่งก็คือจุดจอดรับส่งของผู้สูงอายุและคนพิการที่ของ BTS นะครับทุกที่ตอนนี้ที่ตลาดยิ่งเจริญเนี่ยเมื่อก่อนจะเป็นมอไซค์จอดอยู่เยอะมาก แต่ตอนนี้คือผมก็เหมือนเดิมครับผมก็ได้นำเรียนกับท่านเนี่ยครับท่านก็ได้ให้ดำเนินการแก้ไขแรกๆก็เหมือนว่าก็ให้ทางเทศกิจมากวดขันวินัยการจราจรเสร็จปุ๊บตอนนี้ก็มาทาสีให้ชัดเจนว่าตรงนี้นะเป็นจุดจอดรับส่งของผู้สูงอายุและคนพิการก็ตอนนี้ถือว่าดีมากๆเลยแล้วก็จะเริ่มทำอย่างเงี้ยไปทุกๆสถานี
อ๋อ
ในพื้นที่ของสายสีเขียว
ในส่วนของบริการรถสาธารณะก็ต้องเข้าใจด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เรามีการสร้างความเข้าใจยังไงบ้างคะ
ก็เราค่อยๆทำการประชาสัมพันธ์ไปเรื่อยๆถ้าว่าผมอยู่เขตบางเขนผมก็จะลงไปในกลุ่ม สะพานใหม่เพื่อให้พี่น้องประชาชนเขาได้เห็น เขาเรียกว่าตระหนัก ได้ ครับ
งั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปพูดคุยกันในเรื่องของการดำเนินงาน
ครับ
10 ปีเนาะในเรื่องของการขับเคลื่อน
ครับ
งานแล้วก็สร้างความเข้าใจให้กับสังคมในเรื่องของการสำรวจเส้นทางเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันในช่วงเป็นอยู่คือกันค่ะ
ครับ ครับ
ในช่วงเป็นอยู่คืออยากให้หนึ่งช่วยเล่าเกี่ยวกับการทำงานหน่อยสิคะว่าสมมุติว่าหนึ่งเจอสถานที่หรือว่าพื้นที่ที่มันไม่อำนวยให้สำหรับคนพิการหรือว่าผู้สูงอายุหรือว่าคนที่ใช้ท้องถนนเนี่ยหนึ่งมีวิธีในการเข้าไปแนะนำเขายังไงในแต่ละสถานที่
ครับ ครับอันดับแรกผมก็ต้องเข้าไปคุยทำความเข้าใจกับเขาก่อนว่าทำไมถึงจะต้องมีแล้วได้อะไร สำหรับตัวเขาบ้าง
ส่วนมากเป็นอะไรหน่วยงานราชการหรือว่าเอกชน
คะๆกันไปครับเราก็ต้องพูดถึงอธิบายว่าสิ่งที่จะต้องมีต้องเป็นเนี่ยเพราะอะไร
เราก็ต้องรู้แล้วแหละว่าเนี้ยพื้นที่ตรงเนี้ยใครรับผิดชอบ
ใช่ครับแล้วเราก็ต้องนำเสนอทั้งหน่วยงานราชการแล้วก็รวมถึง พี่น้องประชาชนโดยการเอานำลงเพจอย่างเพจของสะพานใหม่ ของกินสะพานใหม่ของกินตลาดยิ่งเจริญอย่างเงี้ย แต่ละเพจก็ 90,000 บ้าง 80,000 กว่าคนบ้างอย่างเงี้ยเราก็ใช้พื้นที่ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์เราเข้าไปอธิบายว่าไม่ควรนะเพราะอะไรนู่นนี่นั่น1 2 3 4ปัญหา
แล้วเป็นยังไงบ้างเวลาหนึ่งเข้าไปเจอวิธีคิด หรือเจอบางทีบางคนเข้าใจบางคนไม่เข้าใจรู้สึกไง
ก็เป็นธรรมดาของคนเราที่ว่ามีหลากหลายความคิดเราจะให้เขาเข้าใจเราทั้งหมดเลยก็ไม่ได้คือเราก็ได้อธิบายกับเขาด้วยตัวของเราเองได้อย่างถูกต้อง ว่าทำไมถึงที่จะต้องมีแล้วเขาได้อะไรมีไปเพื่ออะไร ดีกว่าที่เขาไปได้ยินจาก คนอื่น
อืม
ที่ว่าไม่ใช่เราแล้วไปอธิบายและเข้าใจอะไรผิดๆอย่างเงี้ยครับ
ถ้าอย่างนั้นนอกจาก หนึ่งจะต้องไปสร้างความเข้าใจให้กับเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว
ครับ ครับ
อีกคนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือประชาชน
ใช่ครับ
คนในสังคมในพื้นที่ตรงนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ใช้เวลานานไหมเวลาไปพูดคุย
ถามว่าใช้เวลานานไหมเราอาศัยคือ พวกผมทำทีมงานผมอะทำงานเขาเรียกว่าทำงานแบบจิกไม่ปล่อย ก็คือเดือนหนึ่งเราลงไป2ครั้ง3ครั้ง
อื
หรือว่าไปอาทิตย์ละครั้งไปที่เดิมๆอะครับไปเจอกับคนเดิมๆเราก็ไปคุยกับเขาจนว่าตื้อเก่งจัง
ม เหรอ
<chuckles> บอกก็ไม่ได้ว่าตื้อครับก็เรียกว่ามาเล่าสู่กันฟัง เรามากันแบบเป็นพี่เป็นน้องกันดีกว่าก็ลองมาคุยลองมาเปิดใจลองนั่งฟังกันดูก่อนถ้าเผื่อไม่ดีไงเดี๋ยวเราก็มาว่ากัน
อืม แล้วในส่วนของภาครัฐล่ะถ้าสมมุติเราเจอภาครัฐที่แบบบางทีเขาก็บอกเขาทำแล้วอะ แล้วเขาก็ไม่ทำอะเจอไหมแล้วมีการเปลี่ยนแปลงยังไง
เจอครับก็อย่างเช่น ต้องใช้คำว่าคนทำไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ทำอย่างทางลาด
อืม
ก็เอารถเข็นพี่ลองเข็นให้ผมดูหน่อย
อ๋อไปให้เขาทดลองเลย
ครับ
เออ
ว่าอ๋อพี่ทำแล้วพี่ลองเข็นดูหน่อยว่า โอเคไหมพี่เข็นรถเข็นเป็นนะเป็นพี่ลองเข็นหน่อย เขาเข็นเองด้วยแล้วก็ให้คนอื่นเขาเข็นให้เป็นไงพี่มันได้ไหมอะ
อืม เออ
เขาก็พูดไม่ออก
ตัวคนพิการก็บ่น
ใช่ครับ
ไม่ได้ใช้ทำไมเป็นอย่างนี้แต่ตัวเจ้าหน้าที่เวลาเขาทำเขาบอกก็ทำแล้วอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราก็จะเจอสิ่งนี้ทั้งสองฝ่ายเนอะ
ประจำครับประจำ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยมาจับมือกันดีกว่า
ใช่ครับ
อืม
ไปด้วยกันมีอะไรเรามาแชร์กันก็อย่างเวลาผมลงพื้นที่ไปเนี่ยอย่างเขตพระนครหรือเขตอื่นๆอย่างเงี้ยทางสำนักโยธาเขา เชิญไปเนี่ยครับผมก็จะบอกกับเขาว่า พี่ครับขอแชร์หน่อยเนาะ
อืม
พี่ครับตรงนี้เพิ่มได้ไหมถ้าทำแบบนั้นได้หรือเปล่าอ๋อได้ครับว่าถ้าก็ได้รบกวนดีกว่าเพราะว่ามันจะทำให้มีความปลอดภัยมากขึ้น
อืม อืม
แล้วก็อ๋อเหรอครับนู่นนี่นั่นพี่ครับมีอะไรเรามาแลกเปลี่ยนกันผม
อืม
ไม่อยากให้ซีเรียสไม่อยากให้เครียด เราทำเพื่อทุกคน เราก็มาปรับกันดีกว่า
อืม เล่าให้ฟังแชร์ให้คุณผู้ชมฟังหน่อยสิคะว่าเรื่องดีๆที่เวลาเราลงพื้นที่ไปสำรวจมีเรื่องดีๆอะไรมาแชร์ให้เราฟัง
เรื่องดีๆล่าสุด วันนั้นไปลาดหญ้าก็เจอผู้สูงอายุท่านก็เดิน จะทาง สำนักโยธาคือเขาจำไว้2อย่างคือ1ทางลาดครึ่งหนึ่ง แล้วก็ที่เป็นบันไดครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
ครับแล้วก็ ผมก็นำเสนอไปกับทางสำนักโยธาว่าจะเป็นไปได้ไหมถ้า ใส่ราวจับ สักหน่อย
อืม
เพราะว่าหนึ่งผู้สูงอายุเวลาเดินขึ้นไปจะได้มีราวจับหรือคนที่ใช้
ใช่พยุงตัวเนาะ
วีลแชร์เวลาลงปุ๊บคือเขาจะได้มี จับราวไว้ได้บ้าง อะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็พยายามบอกเขาเขาก็อุ๊ยดีจังเลยมีเดี๋ยวจะมีราวจับให้ด้วยมีไฟส่องแสงสว่างมีแต่คนชื่นชม
อืม
ณในตอนนี้ครับคือที่ตั้งแต่ทำงานร่วมกันมาเนี่ย เสียงตอบรับจากพี่น้องประชาชนดีขึ้นเรื่อยๆ ครับ
อืมอันนี้ก็เป็นเหมือนความร่วมมือของทั้งสองฝ่ายที่แบบว่าเราก็มีหน้าที่คือจริงๆอ่ะเราคือผู้ใช้อ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราก็อาสา
ใช่ครับ
มาเพื่อที่จะมาแชร์
ใช่
อะไรอ่ะสิ่งที่มันถูกต้องเนอะให้กับเจ้าหน้าที่ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ตอนนี้ก็เปิดใจกันเยอะไหมคะ
มากครับมากครับ มากๆเลยแต่ผมแต่อันดับแรกคือเราต้องทำความเข้าใจ
อืม
ไม่ใช่ว่าเราจะเอาแบบโอ้โฮเอาอย่างงั้นเอาอย่างงี้
จะเอาอย่างเดียวอืม
เอาเลยไม่ได้มันคือเราต้องทำความเข้าใจเขาก่อนว่าระบบของเขาเป็นแบบไหน แล้วสิ่งที่เราต้องการเนี่ยเรานำเสนอไปอะพอที่จะเป็นไปได้ไหม
อืม
ถ้าเป็นไปได้เราก็มาแมตช์กันก็จบเลย
อืม เนอะเพราะจริงๆอ่ะเงื่อนไข การที่เราทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะมันอาจจะมีปัจจัยอื่นๆที่เราก็ต้องฟังเขาด้วย
ใช่ครับ ใช่ ใช่
ว่าหนึ่งสองสามสี่อะไรทำไม่ได้หรือทำได้แต่ว่าอาจจะช้าหน่อยหรืออะไรเงี้ยก็ต้องช่วยกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
มันก็ต้องคุยกัน
เพราะฉะนั้นหนึ่งก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่มาเขาเรียกเหมือนมาเป็นจิ๊กซอว์ในการที่จะต่อ
ครับ
ผสานการทำงานของหลายๆหลายๆฝ่าย
เชื่อม ครับ ครับเชื่อมต่อกันครับ
เพื่อที่จะทำงานให้กับสังคม
ครับผม
แต่การที่จะมาทำงานในเรื่องของสังคมหนึ่งก็ต้องได้รับการสนับสนุน
ครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณ มูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลที่ตอนนี้ผมทำงานอยู่ภายใต้ของมูลนิธิด้วยการสนับสนุนจากบริษัทปตท.ในการจ้างงานในมาตรา35
อืม อื
ถึงผมก็ได้ออกมาลุยทำงานได้อย่างเต็มที่
ม อันนี้ก็คือสิ่งที่หนึ่งได้รับจาก กฎหมาย
ใช่ครับ
นั่นก็คือมาตรา35
ใช่ครับ
นั่นก็คือให้หนึ่งเนี่ยปตทใช่ไหมคะปตทเนี่ยจ้างหนึ่งมาเพื่อให้หนึ่งเนี่ยมาทำงานเพื่อสำรวจ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
สถานที่ให้กับสังคม
ใช่ครับ
ถึงได้ถึงมีโอกาสมาทำงานตรงนี้
ใช่ครับแบบเต็มร้อยมากขึ้นกว่าเดิมครับเพราะว่าทุกอย่างเราต้องใช้เงิน
อืม
ครับ
อืมขับเคลื่อนเพราะเวลาออกแต่ละทีเดินทางแต่ละทีก็
ใช่ครับ ก็ ไม่ใช่น้อยเพราะว่าไหนทีมงานอีกอย่างเงี้ยครับ
อืม เพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะใจอ่ะก็คือจิตอาสาแล้วแหละใช่ไหมแต่ถ้าเกิดจิตอาสามันก็ต้องขับเคลื่อนด้วยค่าใช้จ่าย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างเช่นออกมาก็เติมน้ำมันอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเนาะเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นโครงการดีๆ
ครับ ใช่ครับ
ที่ทางปตทสนับสนุน
ใช่ครับ
ให้กับหนึ่งให้มาทำเพื่อสังคม
ใช่ครับ
อืม ในช่วงสุดท้ายของรายการช่วงคำในใจ ถ้าพูดถึงความรู้สึกของหนึ่งข้างในเกี่ยวกับเส้นทางการเป็นนักสำรวจเนี่ยมีเป้าหมายยังไงมองยังไงในอนาคต
เป้าหมายผมอยากเห็นการจับมือกันมากขึ้นอยากให้นำเอาผู้ใช้ มาร่วมกับหน่วยงาน ที่กำลังจะทำ หรือกำลังจะปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงอย่างผมเป็นต้น
อืม
ผมอยากให้ มาจับมือกันมากขึ้นแล้วทุกอย่างมันก็ค่อยปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีไม่อยากให้เป็นคนพิการหลายกลุ่มที่ว่าจะต้องแยก อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขับเคลื่อนแบบเดียวกัน มันจะดูว่าทำงานซ้ำซ้อนกัน ครับผมสิ่งที่ผมเห็นคือสิ่งที่ผมเห็นได้เลยแบบอยากเห็นในอนาคตคือทุกอย่างค่อยๆพัฒนาขึ้น
อืม
ไปในทิศทางเดียวกันครับ
อืมในส่วนของความยากลำบากถ้าลำดับเป็นขั้นตอนน่ะในการเดินทางของคนพิการวีลแชร์ มองยังไงลำดับขั้นตอนยังไง
อันดับขั้นตอนยังไงอันดับแรกคือเขาต้องวางแผนกันแล้วอย่างเช่นฟุตบาททางเท้าเนี่ยคือสิ่งสำคัญเลยนะครับ ว่าเราไปแล้ว เราไปได้ไหมปลอดภัยหรือเปล่าถ้าไปแล้วไม่ปลอดภัย
อืมอืม
เราจะต้องมีใครไปเป็นเพื่อนไหม
อืม
เราต้องมีผู้ช่วยคอยระวังหลังไหม
เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับเราต้องคิด ทุกๆก้าวเลยเนาะเวลาเราจะออกจากบ้านเนี่ยนอกจากเส้นทางที่จะไปจุดหมายปลายทางแล้วอะแต่เราก็ต้องคิดกิจวัตรประจำวันของเราที่ให้มันแมทกับเส้นทางที่เราไปด้วยให้มันแมทกับ จุดหมายปลายทางนั้นด้วย
ใช่ครับ
โอ้เนอะพี่ก็เคยได้ยินนะเหมือนคนพิการบางคนที่จะเดินทางต่างประเทศ ก็จะคำนวณระยะเวลาโดยที่ จะไม่รับประทานอะไรก่อนแล้วก็ระหว่างเครื่องขึ้นแล้วก็จนไปรับประทานอีกทีหนึ่ง
ครับ
ถ้าสมมติว่าต้อง ใช้เวลาในการเดินทางเป็นวันอย่างเงี้ย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆเรื่องหรือว่าหลายๆปัจจัยที่ทำให้คนพิการต้องออกมาในการที่จะมากระตุ้นสังคม
ครับ
เพื่อที่จะปรับสิ่งอำนวยความสะดวกให้เขาสามารถเข้าถึงได้มันมีอีกหนึ่งเรื่องนี่ก็คือเรื่องของการใช้ชีวิตของเขาเนอะว่า
ครับ
เนี่ยส่วนสำคัญเลยนะว่าทำไมหนึ่งถึงต้องออกมาทำงานมา10 กว่าปีเนอะทางด้านการขับเคลื่อนเพราะฉะนั้นเจอผู้คนหลากหลายเจอคนที่เข้าใจอ่ะคนที่ไม่เข้าใจ
10ปี ครับ
ทำความรู้สึกหรือว่าบอกกับตัวเองไงเวลาบางทีเจอคนที่แบบบางทีเราคุยเขาแล้วเขาไม่เข้าใจบอกกับตัวเองไง
เรียนรู้ประสบการณ์ อ่านความคิดเขา เอาใจเขามาใส่ใจเราก่อนอันดับแรก แล้วเราค่อย คือนิสัยผมอะเวลาทำงานผมจะ ไปแบบไม่ปล่อย ก็ตื้อไปเรื่อยๆครับ
อืม
ถามว่าน้อยใจไหม
อย่างแรกก็คือต้องเอาใจของเขามาใส่ใจของเราใส่ยังไงบ้างเวลาเรา
มาใส่ใจเรา แล้ว เราคิดมุมลบตามของเขาทั้งหมด
อืม
มุมที่เขาคิดลบอ่ะ มันสามารถจะทำให้เราเปลี่ยนความคิดจากที่เราจะทำอ่ะได้หรือไม่มันเพียงพอไหม ถ้าไม่เพียงพอปุ๊บคราวนี้เราก็เกทับไปเลย
เพราะว่าเราก็ต้องเข้าใจเขาว่าเขาอาจจะมี ปัญหาอุปสรรคหนึ่งสองสามสี่
ใช่ครับ
ที่ทำให้เขาต้องปฏิเสธเรา
ใช่ครับ
เออ แล้วเราก็จะสามารถแก้ปัญหาได้
ครับ
และสร้างกำลังใจล่ะพี่เชื่อเลยเช้าบางทีไม่ได้กินข้าวจนมาถึงนอนกลางคืนกินไปนิดนึงแล้วก็นอนเลยต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างเงี้ยแล้วสร้างกำลังใจให้กับตัวเองไง
ครับ ก็ในเมื่อต้นทุนชีวิตผมอะ น้อยกว่าพี่น้อยกว่าคนอื่นๆเราก็ต้องยอมรับสภาพเราเราก็ต้องสู้ถ้าเราไม่สู้ปุ๊บถ้าเรา คิดดาวลงมันก็จบเลย มันก็ไม่มีต่อ
กำลังใจที่สำคัญพี่เห็นมาบ่อยๆ
อ๋อแม่ <chuckles> ครับ
แม่ด้วยไหม ฮะช่วยพูดถึงกำลังใจ คนนี้หน่อย
แม่เขาก็พาไปกับผมตลอด
อืม
ไปกับผมตลอดก็คืออย่างเงี้ยเหนื่อยไหมก็เหนื่อยนะ
อ
ก็ตื่นตี 3พร้อมกัน
ืม อืม
ก็ไปตอนที่อยู่ในรถแม่ก็นอนหลับไปอะไรเงี้ยเป็นต้น นอกนั้นก็ให้เขาพักเออแม่ไม่ต้องตอนนี้ก็ได้มีน้องทีมงานมาช่วยอีก2คนมาเป็นผู้ช่วยก็โอเคครับก็แบ่งเบาไปได้
อืม ทำไมแม่ถึงไปด้วยตลอด
แม่เขากลัว ปัญหาเรื่องเข้าห้องน้ำมากกว่า
อืม
แม่เขาก็มา
ห่วง
เผื่อเหตุฉุกเฉินเข้าห้องน้ำแม่เขาได้ช่วยได้ เพราะน้องทั้งสองก็ยังไม่ถึงขนาดนั้น ครับ
อืม แล้วไม่รู้สิความรู้สึกเวลาแม่มาแล้วมันอบอุ่นขึ้นไหมอะ
ก็ ถามว่าอบอุ่นไหมก็อบอุ่นนะพี่นะก็ปกติก็จะมีหนึ่งคนก็คือพ่ออยู่ที่บ้านครับพ่อก็ให้แม่มาเพราะพ่อ
อืม
ออกมาข้างนอกมากไม่ไหวเพราะพ่อเป็นเส้นเลือดในสมองตีบ
อ๋อ
ครับแต่เขายังดูแลตัวเองได้เดินเหินทำอะไรได้หมด
อืม ท้ายที่สุด
ครับ
มองอนาคตตัวเอง ไปถึงเป้าหมายจุดหมายปลายทางของเราคืออะไร
เป้าหมาย คือจะทำทุกอย่างเท่าที่ตัวเองทำได้ สานต่ออุดมการณ์ที่เรามีอยู่ เรา อุดมการณ์ของพวกผมเนี่ย ทีมผมเนี่ยคือเราไม่เคยคิดจะทิ้งใครไว้ข้างหลัง นอกจาก เขาทำตัวของเขาเอง เขาทำตัวของเขาเองเป็นต้น เราไม่เคยคิดจะทิ้งใครเราพร้อมที่จะจับมือก้าวไปด้วยกัน อุดมการณ์คือเราอยากเห็นทุกคน มีการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น รวมถึงผมเองผมก็อยากเห็นตัวเองให้มันมีการพัฒนาและความมั่นคงให้มากกว่านี้ ครับ
วันนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมได้ดู แล้วมีคนสนใจอยากที่จะร่วมเป็นจิตอาสาในการที่จะสำรวจเส้นทาง เขาจะต้องทำยังไงบ้างคะหนึ่ง
ใจเขาต้องเป็นอาสา ถ้ามาด้วยแบบว่าคำนึงถึงเรื่องเงินก่อนอย่างเงี้ย ถ้าว่ายังไม่พร้อมก็อย่าพึ่ง
อืม
ทีมผมทุกคน จะคำนึงถึงเรื่องงานมาเป็นที่หนึ่ง และเรื่องส่วนอื่นๆเนี่ยก็เอาไว้เป็นเรื่องรอง
อืม
ถ้าว่างานยังไม่เดินเราไปคิดถึงเรื่องนี้ก่อนผมว่ามันไม่ได้
อืม
ไม่ใช่นโยบายแล้วอุดมการณ์ของพวกผม
อืมเพราะฉะนั้นเป้าหมายหลักคืองานก่อน
ครับ งานก่อน
อืมเพราะฉะนั้นต้อง
ถ้าคุณมีถ้าใช่ครับ
จุดเริ่มต้นคือต้องมีความเป็นจิตอาสาอยู่ใน สายเลือด
ใช่ครับคือขอให้คุณมีใจอ่ะคุณพร้อมคุณก็ทักเข้ามา
อืมที่เพจไหนอะไรคะ
ครับ เฟซบุ๊กนะครับ ประธานคนพิการอาสาเขตบางเขน แล้วก็เพจนับหนึ่ง นะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทาง TikTok ก็เที่ยวไปกับมนุษย์ล้อครับ
อืมเพราะฉะนั้นนี่ใคร ทัก inbox มาได้เลยใครสนใจก็เข้ามาพูดคุยกัน
ได้ครับ ครับผม
มาร่วมเป็นจิตอาสาในการสำรวจเส้นทางกัน
ครับผม
แล้วก็วันนี้ตอนจะกลับนี่หนึ่งก็จะสำรวจเส้นทางจาก ที่นี่ใช่ไหมคะคลองสามวากลับไปยังบ้านอยู่ที่
ครับ โอ้ครับบางเขนครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะ ป่ะงั้นเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวจะไปกับพี่อุ๋ยครับ
โอเคค่ะ
<laughs> ครับ